สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องนะครับ มื้อนี้หมอรวยมาพบพ้อพี่น้องคือเก่านะครับ มีแนวทางดีๆของพระอาจารย์ร่มโพธิ์ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ในงวดก่อนเพิ่นให้มากะเข้าเต็มๆนะครับ 36 นะครับ แต่ว่าบ่ได้ตัดข้างหน้าให้เด้อพี่น้องนะครับ แล้วเทิงพระอาจารย์ร่มโพธิ์ผู้ใหญ่ใจดีเข้าเทิงสองคลิปนะครับ เข้าคือกันเลยเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะครับ วันนี้พระอาจารย์ให้มาแล้วนะครับ เพิ่นให้มาด่วนๆนะครับ เพิ่นว่ามีแนวสิเฮ็ดเด้อพี่น้อง เครื่องเสียง สิสวดมนต์ทำวัตรเข้านะครับ ไม่ออกเข้าพรรษาเสียนะครับ ฮ้างเพนะครับ เพิ่นให้มาพี่ให้น้องนะครับ ให้เอฟซีนะครับ ให้มีโชคมีชัยกัน จะได้ซอยพระอาจารย์ในเรื่องเครื่องเสียง วางหมอรวยกับพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะครับ ลองไปฟังกันเลยครับ
เจริญพร
ครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์ โอ้ย เกือบเป็นได้อันเครื่องเสียงใหม่เนาะพระอาจารย์
<laughs> โอ้ ตัวหน้า ตัวเตี้ยตัดทั้งหน้าเด้ ใส่ทั้งตัวท้ายเด้
ครับผม
ตัวนี้มาตัวท้ายใส่ ตัวตัดตัวที่สองใส่ตัวท้ายมันก็เลยผิดแต้ม
ผิดแต้มเนาะพระอาจารย์ เสียดายนะครับ
แต่นั้นนะพี่น้องมันคิดบ่ออกเนาะ เป็นตัดเหรียญตัวนึง เป็นอาจจะตัดได้ก็ได้เนาะ
ครับ เดี๋ยวเอฟซีผู้ใดมีโชคนะครับ กับพระอาจารย์ พระอาจารย์นั้นร่มโพธิ์นะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อยากร่วมทำบุญซื้อเครื่องเสียงนะครับ ก็ร่วมบริจาคมาผ่านหมอรวยได้เด้อนะครับ ผม ร่วมทำบุญผ่านหมอรวยได้นะ เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรนะครับ วันนี้
เสียงดังฟังชัดดีบ่
ชัดดีครับพระอาจารย์
เพราะว่าบางนั่นก็มันนักเทียมเสียงบ่ออกนะ เสียงบ่มีนี่
ครับผม
แต่มันชัดทั้งสองฝ่ายนะ
แม่นแม่นแม่น ส่วนใหญ่อาจารย์ลองฟังเบิ่งชัดบ่อาจารย์ที่หมอรวยลงให้
ชัดดีอยู่ งวดก่อนนี่ชัดดี
อ๋อ ครับ งวดก่อนชัดดีนะอาจารย์นะครับ
ชัดดี เสียงดังฟังชัดดี
แม่นๆ นั่น งวดแรกๆก็บ่ค่อยชัดไปนะอาจารย์
แม่น
ครับ
งวดนี้ก็ชัดๆ
ของพระอาจารย์ร่มโพธิ์กับเขาคักเนาะอาจารย์ ของพระอาจารย์กับเขากัน แต่ว่าบ่ได้ตัดตัวหน้าเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น ว่าตัดตัวหน้า จับจุดบ่ถืก
ครับผม
เขาวงบ่ถืก เขาก็มีมาอยู่
งวดนี้
ไม่เห็นเนาะ เออ ตัดตื้อก็ดี ไอ้แน่ยินเหรอ
ครับผม เอฟซีเพิ่น
แต่ส่วนมากคนนอกนี่
มันก็บ่ค่อยได้ตัดเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ครับ
บัดนี้พร้อมแล้วเนาะ ลงเนาะ
พร้อมแล้วพระอาจารย์
อ้าว เลขเด่นเด้อ
ครับ เด่น
มีสามตัว อันนี้สูตรใหม่
ครับผม
ปรับปรุงใหม่ แต่ว่าบางหันเข้ามาแล้ว แต่บ่ได้ลงให้ เพราะว่ามันเลข เป็นเลขหกตัว
ครับผม
วันนี้ก็เลยมาตัดเอาแค่สี่ตัว
ครับผม
เลขวิ่งหางเดียว แต่ว่าจะมีเลขเด่นอยู่สามตัว
ครับ
เลขเด่นนี่มี 035
035 นะอาจารย์เนาะ
แต่ว่าเล่นตัวเดียว
เล่นตัวไหนครับอาจารย์
ก็เลยเอาเป็นเลขวิ่ง คือวิ่ง 5
วิ่ง 5 นะอาจารย์เนาะ
จับคู่
ครับผม
53
53
56
56
59
59
กันไว้ 51
กัน 51 ครับผม
กันไว้ บัดนี้เลขสามตัว
สามตัว
611
611
068
068 นะครับ
มีเลขเท่านี้ งวดนี้
สามตัวนี่มีแค่ 611 แล้ว 068 เท่านี้บ่อาจารย์
แม่น
ครับ
แต่วงไว้ 611 เด้อ
611 นะครับ
แม่น
สองตัวเลยครับ วงตัวไหนอาจารย์
สองตัววงไว้ 53
53 นะครับ
แม่น บัดนี้ผู้ใหญ่ใจดี
ครับผม ตัวไหนครับ
690
690
เลขสองตัวก็ 08
08
เฮ้ย 80 80
อ๋อ 80
เออ ว่าผิด เห็นตัวเลขว่าผิด
เอานำกันโลดอาจารย์ ตัวเดียวกันนี่ดอก
เออ ต่อไปก่อนเลย
เอาตัวได้ครับ
เดี๋ยวให้เป็นแนวทางคือเก่าเนาะ
ครับผม เป็นเลขต่องวดก่อนด่วนๆ เลยเนาะอาจารย์ ผู้จับหาลอตเตอรี่นะครับเนาะ
อย่าหาลอตเตอรี่ไว้
ครับผม โอ้ย นะครับ เก็บมันได้ซอยพระอาจารย์งวดนี้นะครับ
อันนี้กัน มีที่มาเนี่ย เพิ่นบ่ทันโทรมาเด้อ
ครับผม ครับ
เออ จักมื้อสองมื้อกัน
สองมื้อต้องเอามาใหม่เนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่น
ครับผม เดี๋ยวหมอรวยก็
มามันก็หลุดอีกแล้ววะ
ครับผม
โอ้ย ว่าแต่ลุงเนาะ อาจารย์เพิ่นว่าโทรมา ให้เบิ่งก่อนหั่นนะ ก็เลยตามใจเพิ่นนะ
ครับ แม่นๆ ครับ มันชัวร์เพิ่นเนาะ
นั่นครับ
มันชัวร์มันก็จังสิ
เอาไปดิ
หาโชคหมานเนาะพระอาจารย์ แม่น ครับ
แม่น เลขผู้ใหญ่ใจดีกับเลขอาจารย์นี่ก็พอเนาะ
ครับผม ได้ครับ ได้ เอามาลง จะมาคอยต่อยก็ได้ครับ นำให้ได้มานะครับ แม่น บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะอาจารย์
โทรมาจะค่อย
ครับ
เฮาก็ เพิ่นโทรมาจะค่อยลงนะ
แม่นๆ พระอาจารย์นะครับ สำหรับเลขพระอาจารย์ เดี๋ยวหมอรวยขอทวนก่อนนะครับ
จ้า
มีเด่น 053 นะครับ
แม่น
เลขเด่นนะครับ วิ่ง 5 นะพระอาจารย์
แม่น
จับคู่ 53 56 59 กัน 51 นะพระอาจารย์
แม่น
เลขสามตัวพระอาจารย์งวดนี้มี 611 068 นะครับ เลขสามตัวเนาะพระอาจารย์เนาะ แล้วมีผู้ใหญ่ใจดีนะพระอาจารย์ ผู้ใหญ่ใจดีนี่ 690 แล้วก็ 80 08 เนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่น
ถูกต้องเบิดทุกตัวนะครับพระอาจารย์
ถูกต้อง แต่ว่าเลขสองตัวนี่มันสิมักลงล่างเด้ โอ้ ของผู้ใหญ่ใจดี
สองตัวนี่มักลงล่างเนาะอาจารย์เนาะ ให้เน้นล่างนะครับเนาะ
แต่ว่าเลขสามตัวพวกนี้เป็นเลขตัวเก่าเด้ งวดนั้นมันออกสามตัวเลย
ครับ
มันออก 690 ด้วยกัน ถืกทั้งล่างทั้งบนทั้งโต๊ด ทั้งตรง ตรงๆ ก็ถืก โต๊ดก็ถืกจังซี่นะ
แม่นแม่นครับ งวดนี้มัน 690 เนาะอาจารย์เนาะ ผู้ใหญ่ใจดีงวดก่อนก็อยู่ตัวหน้าเนาะอาจารย์เนาะ มันบอกตัวหน้าเนาะ
แม่น ออกตัวหน้า เขาจับเลขตัวนั้นจับที่มันจับ มันจับต้นตัวท้ายอะ บ่ละตัวแรกอะ
ครับ
ปกติก็เคยจับตัวแรกไปหาตัวท้ายเด้
ครับผม
เนี่ยมันก็เลยก็จับตัวที่สองใส่ตัวท้ายแล้วเด้ มันก็เลย
แล้วบ่เข้า
อย่างนี้ตัวหนึ่งก็ถอกว่าก็ว่าสินอนขึ้นในใจนะ บ่ปากนะ
ครับผม
ตอกนี่เรียเนี่ย
ให้เลขบ่หลายตัวงวดนี้นะ จะมีลุ้นนะพระอาจารย์นะครับ
เออ แม่น บ่อยากให้ได้เอาหลายนะ เอาแค่นี้นะ
ครับ เดี๋ยวผมรวยสิ
สำหรับผู้งบหน่อยนำนะ
ครับผม
เอาพี่น้องคนทางเพิ่นงบหน่อย
ครับ
ก็บ่ต้องลงทุนหลาย ตัวละบาท 2 บาทนี่นะ
ครับ
แค่เลยไปสนทางอื่นนะฮะ มันดังเขาก็จังค่อยว่ากันจังซี่นะ
ครับผม
ตามแนวทางเด้อ
ครับผม พระอาจารย์ก็ให้มาแนวทางนะครับ มาให้หมอรวยเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้อง พอดีเครื่องเสียงพระอาจารย์ไว้สำหรับสวดมนต์นะครับ ทำวัตรเริ่มชำรุด เริ่มใช้งานบ่ค่อยได้นะครับ บางทีก็บ่ได้ใช้ บางทีก็ได้เคาะ พอมันว่าอาจารย์
แม่น ป๊อกๆ เนี่ย
ก็ป๊อกๆ นะครับ ต้องดัง มันเป็นสั่นล่ะอาจารย์ เครื่องเสียง มันเก่านะครับ นะครับ ให้แม่น
หลายปี
ให้แม่นรุ่นใหม่ๆ ห่างเด้ออาจารย์นะครับ แต่ว่านี่เป็นรุ่นเก่าเลยทนแน่อยู่ ให้แม่นรุ่นใหม่ๆ ซุมื้อนี่ห่างแล้วอาจารย์ ครับ
เป็นหมู่หลอดอะ หลอดข้างหลังของเขาน่ะ
ครับผม นะครับ ครับ เอฟซีส่งมานำ เดี๋ยวหมารวยจะได้ร่วมทำบุญนะครับ กับเอฟซีนะครับเนาะ เอา ขอบคุณพระอาจารย์แล้วครับ
จ้า จ้า
ครับผม กราบนมัสการลาครับ
เจริญพร
ครับผมครับ เอฟซีได้ทำบุญนำนะครับ สาธุครับ เอานะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับบทสนทนาระหว่างหมอรวยกับพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะครับ พระอาจารย์ร่มโพธิ์เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างนะครับ พอดีเครื่องเสียงไว้สวดมนต์ทำวัตรเพิ่นชำรุดเสียหายนะครับ ใช้ได้แน่บ่ได้ใช้บ่ได้แน่นะครับ ก็เลยมาแบ่งปันแนวทางเพื่อได้ซ่อมเครื่องเสียงเด้อพี่น้อง ให้โชคให้หมาน ก็ขอเชิญชวนร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ร่มโพธิ์ในงวดนี้นะครับ เฮงๆ ปังๆ สุผู้สุคน ร่ำๆ รวยๆ นะครับ สำหรับแนวทางพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะครับ สวัสดีครับ